ไปต้องครับ
ครับผม
วันนี้เราจะต้องเสร็จให้ได้ใช่ไหมครับดำนา
ครับผม ครับผม
พร้อมแล้วยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอ้เอาวันนี้ดีมากเลยแดดไม่ออกด้วยปะเราไปดำนากันปะ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงห้าเหรียญก่อนครับ
ได้ห้าเหรียญ
ครับผม
เดี๋ยวเป็นทดลองทดลองเดี๋ยวมาจ่ายเดี๋ยวเอาเพิ่มครับ
อันนี้ อันนี้เป็นสี่บาทก่อน
โอเค เอาดำ
การดำนาเขาต้องทำยังไงครับ
นี่ครับ
เขาต้องใช้ต้นข้าวประมาณกี่ต้นอ่ะพี่ตองตอนหนึ่งครั้งอ่ะ
สี่ต้นก็ได้ครับแต่ถ้าต้นใหญ่ก็หนึ่งต้นครับ
อ่าได้แล้วเสร็จแล้ว
อันที่เอาทิ้งก็คืออันที่รากมันขาดครับ ปักเลยครับนี่ครับ นั่งครับ
บนอนน้ำเลยครับหรือว่า
เนาะ เอาห้าบาทนี้ จ่ายจ่ายป้าอูนแล้วก็ได้ข้าวอีกมัดครับ
อ๋อครับ
ครับผม
โอเค มันก็จะเปลี่ยนสีแล้วทีนี้นะ
ครับผม
มันก็จะค่อยๆแตกยอด
ไม่แดงครับเมื่อวานผมทำอยู่ทางนู้น สมาร์ทครับ
ผมไม่รีบใช่ไหม
ครับผม
ไปคลิปเลย <laughs> หาคลิปนั้นดู น่าคอยต้อง
ได้ ตรงนี้เป็นคนที่หนุ่มครับตรงนี้ ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครั้งแรกของอะไรครับ
ครั้งแรกของผมครับที่เคยดำนาครั้งแรกมาก่อนครับ เมื่อวาน
แล้วแล้วคิดว่าตอนโตขึ้นเนี่ยยังจะดำนาปลูกข้าวกินเองไหมครับ
ครับผม นะครับแล้วก็ดูประมาณนี้แล้วก็ชึบชึบไปครับ บางต้นมันเอียงก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันโตมามันก็ไม่เอียงครับ ก็คิดว่า ถ้าเราไม่
ดีนะไปตองแดดไม่ออก
ครับผมแดดออกอยู่แต่ก็ เออ